เขียนป้ายไว้ป้ายบักใหญ่พี่ละ
ครับผม
ตั้งเธอเรื่ออยู่วันนี้
อ่า
เลขอยู่หัน
เฮ้
มีเลขอยู่หัน
เอา
บ่หลายตัว ขันบ่มาหลอนเฮาอีก
เออ
จะหลอนเถอะ
โอ
ก็เลยว่าเอ้า
้
เป็นปากกาดำเด้
โอ้เขียนใส่ป้าย
คันแม่นดินสอเฮาคันแม่นดินสอเฮากับดินสอดำ
ครับ
ขีดเลขสองเลขสองขีดเป็นสอง
เขียนสองเส้นที่
ข้อง ขีดเป็นสองเส้นเม็ด
สองสองสี่
โอ
คาบคู่กันมาหั
้
แล้วกันหนึ่งก็อยู่สี่สองเส้นด้วยกัน
วมันก็งอ เป็นสองคือกันเป็นสองเส้นคือกัน
อ่า อ่า โอ้มาคู่เลย
มาเป็นคู่เดียวกันละสอง
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะวันนี้ มาตามตัวเลขแนวทางพ่อกลและก็แม่เสมอครับผมเนาะ เข้า3ตัว หลายงวดแล้วพี่น้องเนาะ446 664เนาะแม่เสมอ งวดก้อนหน้านั่นกับเขาทั้งบนทั้งล่าง เนาะเอางวดนี้ฝันต่องวดแล้วมันมาแล้วพี่น้อง เนาะมื้อนี้เขาจะมาให้คุณแม่เพิ่นย้ำให้มีเพิ่มเติมบ่
เอาไปแม่ลูกไป
เนาะมั่นใจมากๆสำหรับเลขตัวนี้เพิ่นว่า ฝันจังสี่
แล้วบ่เสียใจข่อยแน่
เฮ็ดจังไดก็ออกว่าซั่นพี่น้อง เนาะรอติดตามไปพร้อมกันครับผม
เสียกะเขียวเสีย้ส่งนี่ล่ะ
โอ อ่ะ
เขียวมัดสุดเลยบัดนี้พอเลี้ยวไปเขาตั้งป้ายบักใหญ่ไว้จังเสีย
ฮะ
ตั้งป้ายบักใหญ่ไว้จังเสีย
อ่ะ
ป้ายบักใหญ่คือจังเฮาสิขายทีขายทางน่ะ
โอ้
เขียนป้ายไว้ป้ายบักใหญ่พี่ล่ะ
ครับผม
ตั้งเธอเรื่ออยู่
อ่ะ
บัดนี้ เลขอยู่หัน
ฮะ
มีเลขอยู่หัน
เอา
บ่หลายตัว ขันบ่มาหลอนเฮาอีก
เออ
จะหลอนเถอะ
โอ
ก็เลยว่าเอ้า
้
เป็นปากกาดำเด้
โอ้เขียนใส่ป้าย
คันแม่นดินสอเฮาคันแม่นดินสอเฮากับดินสอดำ
ครับ
ขีดเลขสองเลขสองขีดเป็นสอง
เขียนสองเส้นที่
ข้อง ขีดเป็นสองเส้นเม็ด
สองสองสี่
โอ
คาบคู่กันมา
้
แล้วกันหนึ่งก็อยู่สี่สองเส้นด้วยกัน
หัวมันก็งอ เป็นสองคือกันเป็นสองเส้นคือกัน
อ่ะ อ่ะ โอ้มาคู่เลย
มาเป็นคู่เดียวกันละ21ว่าสัน
ป้าโทษ
21ว่าสันว่าอ้าวสิมาตัวกูตัวใดอีกเนาะ
<laughs>
ก็เลยวางสิดอกอันขนาดอันในความฝันกันยังมาอยู่ได้
อ่ะ
สิมาตัวกูตัวใดอีกเนาะเห็นว่ากูมักเลขสิมาตัวกูตัวใดอีกเนาะก็แล้วเว้าเล่นเป็นต่างเว้าเล่นไปนะเว้าอยู่ผู้เดียวเจ้าของดอกแต่ว่าอันคนกับบ่หลายอยู่หัน
เออ อ่า ครับ
คนกับบ่หลาย
อืม
บัดนี้ คือตัวนี้คือพักไว้นี่คือพักตัวนี้ก่อนสิเขานอนวัดได้นี่
ครับผม
ออกจากวัดมาเนี่ยแล้วมาฝัน
อ
ว่าพ่อใหืญ่นี่ไปซื้อนะ
ม โอ้
นา 12 ไร่
อ้าว
นา 12 ไร่เขาสิขาย 200,000 นาเป็นคือผืนผ้าเห็นไหม เป็นคือผืนผ้าสี่เหลี่ยมยาวไป อันเดียวไปจังสีเขียว คือจังเฮาตกกานี่
เออ ครับผม
เออ แล้วบัดอยู่โน่นนี่ บ่มีคู่แท้ บ่มีหยัง บ่มีคู่แท้ แล้วบัดนี้ฝังท่อไปทางนี้ ท่อสี่ท่อ ท่อบักใหญ่ เออ ท่อบักใหญ่ ท่อสี่ท่อ เอา คือมาฝังท่อไว้จังสี่ คู่แท้ก็บ่มี เฮ็ดจังสี่หมายความว่าจังใดเนาะ บัดนี้พ่อใหญ่อันที่อยู่ใต้ธงเพิ่นว่าสิขายนี่ เอ้า บ่เอากะซ่างแล้ว ว่าซั่นว่า บอกไว้แฮงแล้วแม่พะนะ ผู้ชายผู้นั้น
บ่เอากะซ่างแล้วติ
เออ บ่เอากะซ่างแล้ว หาไสได้อีก นาขายถืกปานนี้ ว่าจังซี่แม่
ขายถืกปานนี้
โอ้
เอาไป เอาไป
นา 12 ไร่แม่ เจ้ายับออกมาพี่เฒ่า ทางพี่ เพิ่นตั้งหัน
เจ้า
เออ
เจ้าละ
เออ อัน
เอาแม่นๆ เด้อว่าดิ
แบบว่า
โค้งสุดท้ายเด้เนาะ
กันว่ามันสิมาตัวกูตัวใด ไปกับพ่อใหญ่นั่นล่ะ อัน เออ พอดีละเฒ่าพะนาว่า เอารถไถเฮามาปั่นเอากูแท้ เลยสิมาดูดเอาปั่นกูแท้
เออ
มันเพียงกันไปหมดไหม แปลงเพิ่นสิขายให้นี่แหม
โอ้
เออ ยาวอาลาดไป 12 ไร่ เพิ่นสิขาย 200,000
12 ไร่ 200,000
เออ เพิ่นสิขาย 200,000 ก็เลยบอกพ่อใหญ่นี่ว่า อัน
ห้วย อยู่ไสล่ะแม่ เอา 12 ไร่ 200,000
เอาก็ยังว่าฝัน
โอ้ดิ
เออ
คือสิขายถืกแท้ ข่อยเลยวาง อันเฒ่าคือสิขายถืกแท้ อันพ่อใหญ่นี่เรามักเราสิไปซื้อ ได้ถามกัน ได้ถามกัน เอาบ่เฒ่า หาใส่บ่ได้ดิอีกดิ จังหน้าจังสิ
เออ
ผู้ชายผู้นั้นก็เลยว่า ผู้ชายอยู่หน้าใต้พื้นหน้าว่าสิขายเพิ่นอยู่ทางใต้
ครับ
เออ มองนี่ฝังท่อนี่ ท่อสี่แถวนี่ นี่สี่ท่อนี่ ฝังต่อกับตีนหน้าตรงนี้ ตรงที่ขายนี่ เอาคือฝังท่อจังสี่ คือเอาไว้จังสี่ หมายความว่าจังใด ข่อยวาง ท่อสี่ท่อ ท่อบักใหญ่เลยเด้ ปาดน้ำอีหยังมันมาสิน อัน มาแต่ไสกระดอกกระเดียแต่ฝังท่ออีหยัง น้ำอีหยังสิมาไหลมานี่ เลยวางจังซี่
ใส่หลายคักแท้เจ้
เออ คือฝังท่อใหญ่คักแท้ ข่อยวางสิ ท่อบักใหญ่ใหญ่กว่าองค์นี่ มันเป็นท่อบักใหญ่เลยเด้ คือจังท่ออันพระเจ้าใส่ท่อสะพาน ท่อใหญ่ๆ จังซั่นล่ะ ป๊าด ข่อยวางสิ คือฝังท่อใหญ่อันคักแท้ ข่อยวางสิ พ่อใหญ่ เจ้ามักบ่ ข่อยเลยถามพ่อใหญ่กุน พ่อใหญ่นั่นก็ย่างเบิ่ง ย่างเบิ่ง ย่างแต่สวนทางฝังท่อนี่ล่ะ ขึ้นไปพู้นหน้า 12 ไร่เนาะ
เออ สำรวจ
ขึ้นไปยาวอาลาดไปเขียวเหงาๆ อยู่คือจังเพิ่นตกกาไว้นี่แต่ว่าบ่แม่นกาดอก
ครับ
เป็นหญ้า เป็นแปลงนี่คือเขียวไปหมดเลย งามไปหมดเลย เขาเลยว่า เป็นตาเอาอยู่เด้ล่ะเนาะ เขาเลยวาจั่งสิ ผู้ชายผู้นั้นเลยว่า เอ้า บ่เอากะซ่างแล้ว
เออ
สั่นผู้ชายผู้นั้นเลยว่า
ครับ
หาใส่ได้อีก บ่เอากะซ่าง บอกแล้วบ่เอา ระหว่างสี่ ผู้ชายคนนั้น เสื้อบ่นุ่ง ลาวสิมากับอัน กับลูกหลานลาวล่ะ ผู้หนึ่ง ผู้ชายผู้หนึ่ง หลานสิแม่นหลาน แม่นลูกชายลาวบุ แต่บ่เป็นบ่าวน้อยนี่ล่ะ สิซ้ำหลานข่อยอยู่เฮียนนี่ล่ะ ซ้ำกันนี่ล่ะ ซ้ำนี่ล่ะ มันมากับพ่อเฒ่านี่ ก็เลยว่าบ่เอากะซ่างแล้ว หาไสได้อีก ราคาถืกปานนี้
ติ
เออ แต่ว่าลาวเว้าว่าลาวบ่เบิ่งหน้าข่อยเด้
โอ้
ลาวก้มเฮ็ดอีหยังบุญนั่น อยู่หม่องพื้นนาลาวนั่นล่ะ อยู่ใต้ท่อนี่ล่ะ เออ คือท่งนี่คือขาย ท่งทางใต้เป็นของเพิ่น
ครับ
เออ บ่เอากะซ่างแล้ว ซั่นว่า บอกมาแฮงแล้วแม่ บ่เอากะซ่างแท้แล้วพะนะ หาไสได้อีกถืกปานนี้พะนะ
โอ้
ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ
12 ไร่ 200,000 ถืกปานนี้
เออ ติ ถืกปานนี้ บ่เอากะซ่างแล้ว ลาวเลยว่าจังซี่ เว้าซ้ำนี่ล่ะ บัดนี้ข้อยก็เลยหันมาเว้ากับพ่อใหญ่นี่ เอาบ่พ่อใหญ่ ข้อยว่าจังซี่ หาบ่ได้อีกเด้ ข้อยว่านี่ พอดีละ เฮามีรถไถ เฮามาดุดปั้นเอากูแท้ ข้อยว่า นาบ่มีกูแท้
ครับ
คือทางนี้ก็สุดบุด ทางนี้ก็สุดบุด ทางนั้นก็ฝังท่อ สุดบุด ก็เลยว่ามันเป็นนาแบนๆ ไปเลยแหม เป็นนาแบนๆ คือพื้นสาดเฮายาวอาลาดไปนี่ คือตะกร้าเฮาเพียงกันไปหมดเลย อันว่าเพิ่นสิขายแปลงนี่แปลงเดียวเดี๋ยว 12 ไร่ 200,000
200,000
200,000 เออ ข้อยเลยว่า เอาคือมาฝันซ้ำกันว่า 21 อันนั้นว่าท่งนี้ อันฝันคืนก่อนนั่น อันก็ว่าเขามาถือป้าย ถือป้ายเขา เขาสีเขาแล้ว พื้นปูนนี่ เขาสิตากเขา
เออ
บัดนี้เขาเลยสิสีลองเบิ่ง เขาเลยใส่เต็มโพด เขาเลยใส่เคียงหม่องกระบะเขานั่นมาใส่เต็มโพด ก็เลยเอาสองมือนี่ไปโกบลงมา
ครับ
ลงมาออกมาวางไว้พื้นปูนนี่ บัดนี้ใส่สูทเขียว ใส่สูทเขียว เสื้อกะเขียว เสื้อ ครับ ทรงนี่ละ แต่ว่ากางเกงกะเขียว บัดนี้เขาบัดมีป้ายคือเลยอยู่ทางนั้น
ครับ
ทางนั้น จื่อฮอดนาเพิ่นได้เพิ่นเด้นา
โอ้
เออ นาพ่อใหญ่ทุยแม่ใหญ่
เออ
เออ
ก็ยังเป็นสภาพนาคือเก่าอยู่
ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นขายให้โปรแตสแล้ว เดี๋ยวนี้แต่ว่านาพื้นนาเนี่ยยังเป็นสภาพคือเก่าอยู่
เออ
ตรงไว้คือเก่าอยู่
โอ้
บัดนี้เขาเจ้าสีข้าวแล้ว เขาเจ้าเลยสิตากข้าวพื้นปูนไปหมด
ครับผม
หมดไฮ่นาไฮ่นั่นน่ะ
เออ
เออ เลยป้ายเธอเลยอยู่เนี่ย บ่มีโตอื่น
เออ
บ่มีโตอื่น 21 ว่าซั่น
โอ้
ขีดหัวนี่ก็ขีดเป็นสองสั้น ลงมานี่ ลงมานี่ก็เป็นขีดเป็นสองเทีย เลข 2 นี่ เป็นสอง เป็นขีดสองเทีย เลข 1 ก็ขีดเป็นสองเทีย ขีดมาจังซี่
ตัวละสองเส้น
อันสองเส้นลากลงมา
คู่กันน่ะ
เออ คู่กันเลยเนี่ย แต่ว่าก็เป็นเลข 1
เอาปากกา
ก็คือมันเป็นสีดำ
เออ
ปากกาสีดำ สอก็คือสอเฮาเขียนนั่นล่ะ เออ เขียนนั่นล่ะ สีดำ สอสีดำ คือเฮาเขียนสมุดนี่ล่ะ สอสีดำ เขาเลยว่า เอ้า คือมาฝันซ้ำกัน
ตัวเดียวนี่เป็นสองเส้น
เออ ออกมาวัดเด้มาฝันนี่ นี่ โตสิว่าพ่อใหญ่สิไปซื้อนานี่
โอ้
อันมักบ่เฒ่า ข้อยเลยว่าจั่งซี้
ว่าไหนล่ะ
มักบ่ แต่ว่านามันสูงงามอยู่เด้ ข้อยเลยว่าจั่งซี้ บ่ขุดบ่งอ ซื้อเอียดเบียดไปเลยเด้
โอ้
เป็นแปลงไปเลย ทางว่าหญ้านี่เขียว คือเฮาปลูกหญ้าไว้นี่ล่ะเขียวงาม
เออ
เป็นแปลงของมันเลยว่า 12 ไร่ เพิ่นสิขาย 200,000
เออ
เป็นตาเอาบ่ ข้อยเลยว่าจั่งซี้ ข้อยเลยว่ามันมาซ้ำกันเด้นี่
เออ เออ บ่แม่น
จากผู้นี้แล้วก็มาพอฝันออกวัดมาเลยมาฝัน
เออ
เออ เพราะว่าที่นาที่ว่าไปโจมเขาออกจากโรงสีน้อยน่ะ คือก่อนสิเข้าวัด
เออ
ก่อนสิเข้าวัด บัดนี้ออกวัดมา ก็เลยมาฝันว่าพ่อใหญ่เขาสิขายนา 12 ไร่ ไปเบิ่งบ่ ก็เลยชวนกันไปเบิ่ง
ครับผม
นั่นล่ะ นั่นล่ะ ฝันนั่นล่ะ อันมันสิมาหลอนเฮาบ่
1221 นี่แม่นบ่แม่
เออ ข้อยเลยว่า บ้า มันคือสิมาฝันซ้ำกัน ว่าจั่งซี้
ก็ถือว่าย้ำตัวซั่นเนาะ
ย้ำนี่ เออ ย้ำ ย้ำ คือมันเลขเข้าแล้วซั่นเด้ข้อยว่า บัดนี้ คืนนั้นข้อยฝันว่าจั่งใดก็เฒ่า ข้อยว่าท่องไว้ว่าสิให้ ข้อยว่า
ท่องจำหมดเลยเต้
แล้วก็
อันข้อยตบหัวเจ้าแหม
โอ้โห
คืนข้อยตบหัวเจ้า ลาวไหล
เออ
โอ้โห
ลาวฝัน ลาวไหล ลาวว่าเขาสิขึ้นมาบีบคอลาว ลาวเลย เออ ข้อยตบหัวปุ๊แล้วแหละข้อยไปเว้าอยู่วัดเนาะ
โอ้โห
เขาเจ้าหัว
เออ
เออ
พี่น้องเนาะ
เอ้า ฝากลาวเพ้อ ครับผม ลาวว่าเขาสิขึ้นมาฆ่าลาว มาบีบคอ